กลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับโอ
นี่
้
นี่ขาวชุโรเนื้อปะเนาะ
เชื่อ
อันในชุดยอดเนี่ยหนังเลยนะโอ้
หนังอ่ะ อันนี้เป็นกลางมันเอาไม่ใช่
นี่
เป็นแผงเลย
อ๋อโท กาวเหยียดเลยอะโอ้โท
โอ้สวยจริง
นี่
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเดี๋ยวเลยค่ะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยพ่อ
อันนี้ชุกแล้วนี่ผงเอานี่ก่อนพูดก่อน โอ้ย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 
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งกับบรรยากาศเหมือนฝนจะตกครับน้ำแดงๆเริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะน้ำจะท่วมอีกแล้วมั้งเนี่ยมาวันนี้เดี๋ยวเราจัดการปลาเมนูปลาดาบนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าพ่อทำอะไรนะพ่ออุ้ยทำอะไรในสวนนะ
ฮะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เกี่ยมเรียกว่า
เตรียมเครื่องเตรียมอะไรวะเหรอ
เกี่ยมไปหมดแล้วหามาเร็วๆก่อนนี่
พ่อหาอะไรเนี่ย
ฮะมาเถอะมาแล้วโอ้โหอันนี้พอไปตัวมันแล้วเนี่ยหอยเนี่ยนี่
อ๋อ
เอาไปตัวหลายแก่นละนี่
หมอหอยปลา
หอยปลา
อันนี้เราปลูกตรงนี้มันตกแล้วก็มันงอกออกเองหมดเลยเนาะ
แม่นนี่ประมาณนี้นี่
หลายรุ่นละ ฮะ
พอ
อ๋อสวนแตงใหม่
เนี่ยมันเอาง่ายๆนะมันนักหนาถุงไว้เดียวพอละนี่พอแล้ว
แตงใหม่แตงใหม่อันนั้นชุดเก่ามัน
มวยขั้นนาละ เชียงแล้วนั่นกี่มันครบแล้วนี่อันนี้งามขนาดนี้เนี่ยโอ้โห
แห้งไปแล้วหมดไปละหมด โอ้ สวยจริง
นี่
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเดียวเลยค่ะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยพ่อ โชว์แตงเหรอ
เอามาก่อนมาก่อนมีอยู่
หืม
เอาไปอีกไหมกะ ไปทำน้ำพริกอะ
ทำไม อ๋
น้ำพริกปลาลาบอะอันนี้ของงาม
อกินกับน้ำพริกปลาดาบ
อันนี้งามขนาดเหรอ
โอ้ข้างล่างก็สวย
นี่นี่หลายเกียนเลย
เอ้ยออกดีมากเลยอ่ะ
ออกดีนะ
มันหายากเนาะไปทำพริก
โอ้ แม่ มา
ก็เอาแตงไปกินกับน้ำพริกปลาดาบครับวันนี้
ทำพริกกิน มา
โอ้ต้มอ๋อที่ว่าต้มนะเหรอ
นั่นกะ
ไอ้มะหอย
มาหอย
ปลา
ปลานะท่วมละ
โอ้ลิ้นไม้ก็เผากินกับน้ำพริกเนาะ
เผาไปเมียวละเผาไปหมดละ
นี่ไงทีเด็ดก็คือนี่ครับ ปลาดาบของเราโอ้เตรียมไม้มาเสียบละ
อัน
เกลือชูรส
เกลือชูรส
กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกหนุ่มเนาะ
พริกหอมแดง ในตุนหอมเต็มแล้วเตือตุนหอมมีหัน
อ๋อต้นหอม <laughs> ต้นหอมยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวก็ไปเอาผูกไว้
ไปเอาเลยไหม
นะ
เดี๋ยวเราค่อยมาย่างมาเลยเนาะ
มา ตุนหอมหน่อยเอาหงเงียบนะ
ไป ต้นหอมแต่ผักชีไม่มีเนาะช่วงนี้
เอาหงเนี่ยพอถุยไปเรื่อยๆนี่ นี่เดี๋ยวบอกเอาหงหน่อยนะ
อ๋อ เฮ้ยพอแล้ว
พวกนั้นเนาะ
เสียดาย <laughs> นี่
นี่อันนี้ ถ้ามันงอกออกมาค่ะมันเนียบเลย
ครับ
ไปกินเลยอะ
มันออกหลายหัวมากถ้าเราปล่อยมันจะใหญ่ไหมพ่อหัวมันนั่น
ปล่อยเนี่ยหัวมันประมาณนิ้วได้อยู่
อ๋อได้อยู่เนาะเอาหัวเล็กๆมาเสียบไว้นะครับ
นั่นแหละเอาเรื่องเสียบชิบหัวมันก่อน
จะได้ย่างง่ายเนาะกลับด้านมันง่ายครับ
ยังไง
บางอันมันเล็กมันจะหลุดตะแกรงไง
นั่นแหละ
เสียบไว้อย่างนั้นจะได้ปิ้งง่าย
นี่ อันนี้นะ
เสียบอย่างสวยงาม
เสียบเลยเสียบบดอ่ะวันนี้
ปลาก็เสียบ
นี่อันนี้ก็เสียบเนื้อหัวมันนะ
เหรอ แตงกวา
<laughs> ใช้การเริ่มเสียบนะ
มันจะหอมหวานมากจริงมันจะมีความหวานที่
อะไรเนี่ย
ขึ้นมากลิ่นแตงก็แรง
จริงๆเตียงในเท้าเนี่ยน้อยมันมีปัญหานะมันเหมือนมีมันเพียงมีไพ่อย่างอ่ะเท้าเนี่ยนักร้องฉีดยาเติมไล่
อ๋อ ครับ
อันนั้นมันได้ฉีดยาคำเตือนนี่
ก็คือถ้าทำพอกินอ่ะมันลงแมลงจะไม่มาแต่ถ้าทำเยอะแมลงจะมาต้องลง
มี เอาละมงว่าให้แบบมีสปาสเปดอะ ไปให้ก่อน
เสียบไว้โอ้ย
<laughs> มาหลับอด
เสียบไว้ให้มันกลับด้านง่ายเนาะ
เหรอ นั่นกะมาอันนี้ชุกแล้วนี่ผงเอานี่ก่อนพูดก่อน อุ้ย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  นี่
ย่างดีๆนะ
อย่าง
ทั้งปลาทั้งพริก
ป่ามันช่วยยากนะถ้ามันผิดพลาดมันอร่อย ไม่มันอย่างมันอร่อยนี่ครับโอ้โทษโทษโทษ
เริ่มจากปลาก่อนโอ้ย
โอ้พูดแข้งก่อนเนอะ อันนี้จากพีชหอม
กระเทียม
หอมแล้วแต่หอมแดง
<laughs> หอมแรงหอมขาว
นี่ก็สุดยอดเนี่ย
มีไม้ กินกับน้ำพริก
หอมอยู่
โอ้ยย่างไปหอมเลยแล้วกลับด้านดูก่อน
เอา ก่อน
ปึ๊บ
ชุบดีๆก่อน่
นี
เอาตัวมกด้วย
โอ้ยกลิ่นนี่หอมเลยคุณผู้ชม จีเครื่องให้สุกก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับผม
ได้ละชุกแล้วนี่
นี่ ประมาณนี้ครับ
เอาเลย
ปลานี่อีกหน่อยเนาะ
ปลาไม่เลยหน่อยปลาได้ละ เหนียว
แกะเปลือกแกะอะไรออกให้หมดปล่อยให้เย็นหน่อยไหมเนาะ
กินเปลือกก่อน ปล่อยเย็นหน่อย โอ้โหเข้าฮะหอมขนาดละ
มันยาวนะ จู
นี่แหละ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 
มันจะ หอมขึ้นมาเลยนะครับกลิ่นนะ
หอมแล้ว เท้าจีน่ะนะ
ครับ
บอกผมเกี่ยวอะไรเลย
แบบเผ็ดอันนี้แบบหวาน จี่สุกแล้วมันแกะง่ายมากนะครับ
นี่
แล้วได้กลิ่นหอมด้วยนะดู
บอกผมเดียวเนี่ยนะ
มันจะนุ่มๆด้วยนะ
นุ่มหอม โอ้โหหอมขนาดเลยหอมแดง
พริกหนุ่ม จีเสร็จแล้วแกะง่ายมากครับ
นี่
โอ้ยอันนี้ไม่เผ็ดนะ
เผ็ดอะไรไหม
จะออกหวานหอม
หอม
อ่ะ
ใช้ทั้งปึกเลยเนี่ยนะ
อันนี้ไม่เอาเปลือกออกเนาะ
นี่ นี่พอเนี่ยดูอันเนียดเลยนะเนียดขนาดนี้
เนี่ย อ่ะเครื่องครบแล้วครับ โอ
โอ้เอาละครับชุบแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
้ ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป
โอ้ช้ำๆนี่
มาครับ ตำน้ำพริกกัน
โอ้
โอ้ย
เอ้างวกขนาดนั้นมันนี่นะ
โอ้ยดู
อ๋อ
ปึ๊บ
โอ้เหมือนหวานเลย
เฮ้ยกลิ่นมันออกมาเลยคุณผู้ชม
โอ้
กลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับโอ
นี่
้
นี่ขาวชุโรเนื้อพอเนาะ
เชื่อ
อันในชุดยอดเลยหนังเลยนะโอ้
หนัง อันนี้เอาไปทิ้งเนาะ
มันทิ้งเนาะอันนี้โขกได้กะปอจองมันหวานนะ
เอาไปโขกด้วยครับเอาไปโขกด้วย อ่ะ โอเค ดูดิ พกก้างมันมีไหมนะมัน
มีหน่อยมีหน่อยนี่
โอ้โหดูเนื้อมันนะ โอ้นี่ไงเนี่ยก้างท้องมัน
อันนี้กลางหลังเนี่ยมันเป็นอันขึ้นมานะ
ตัวนี้ไม่มีละน่าจะไม่มีก้างละ
ไม่มีละไม่มีละ โอ้โทษพอ้
โอ ย
โอ้โหเนี่ย โอ้มันหอมเดี๋ยวไป
หอมเลย
หอมเตี้ยนี่นะ
คัดเอาเนื้อเอาหนัง
เอาเนื้อเอาหนัง
ก้างไม่เอาครับ
นี่ ท่อ
นี่มันก้างมันเอาไม่ใช่
น้ำพริกปลาหลับชุดยอดวันเนี่ย เฮ้ย
ว้าว
โอ้โท่ในมีการนิดหน่อยเนี่ยนะ
กลางท้องเนี่ย กลิ่นมันหอมจริงครับมันจะหอมเป็นเอกลักษณ์เลย
หอม
มันไม่เหมือนปลาตะเพียนปลาอะไรนะโอ้ย
นี่ปะ นี่
เป็นแผงเลย
อ๋อโท่ ยาวเหยียดเลยอะ
มาเดี๋ยวเอาก้างเอาแต่เนื้อนะครับ
นี่กะโอ้มันหอมนี่เนี่ย
เนื้อ เยอะนะเนี่ย
เยอะกะโขกเลยก่อน
เอาพริกก่อนเหรอ
พี่ก่อนโขกรวมกันหมดนี่
พริกหัวหอมกระเทียม
มา เตรียม
โอ้โห กี่ลูกนะพอพริกเผ็ดอะ5 ลูก
หา
ปลาทีหลังเนาะ
ไปที่หลัง
เดี๋ยวปรุงก่อนโขลกนะครับปรุงง่ายๆครับเกลือชูรส
ปรุงก่อน นี่เกลือนะครับนี่
เกลือ
เกลือน้ำชนะก่อนครับประมาณนี้พอละชูรสนะครับโขกกันนี่ นี่ประมาณนี้นะใส่ปลาลงไป ท่อ
เต็มครก
อันนี้เนี่ย200 บาทก็ผมขายได้นะเนี่ย200-300ผมขายได้ช่วยอยาก
กินก่อนกินก่อน
กินก่อน โอ้โหผิดปลาหลับ โอ้ท่อเนื้อเยอะขนาดนั้นเนี่ยโอ
โขกไป้มีแต่เนื้อปลาคุณผู้ชม
นี่พริกไทยนี่นะ
ต้นหอมหน่อย
ต้นหอมต้นหอม
ผักชีไม่มีครับช่วงนี้
ไม่มีเอาแล้วต้นหอมแล้วมา
นี่เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จละ
คนให้เข้ากันหน่อยก็โอ้ยจะเป็นน้ำพริกแบบ เหนียวๆหน่อยเนี่ย
เอาเหนียวหน่อยกัน
น้ำพริกปลา ปลาดาบ
น้ำพริกปลาลาบนะ
ไม่ใช่ปลาธรรมดานะครับ อันนี้ถือว่าเรียบร้อย
เรียบร้อยละ
โอเคครับไป
นี่เอาละครับมา
เดี๋ยวเราไปชิมกันนะผม
กินเหมือนมาเลยครับโอ้โห
นี่แตง อุ้ยกรอบดีมากเลยอะ
ชุดใหญ่เลย
ไม่พอ
ผมบอกละ
ไม่พอเนาะไม่มียงมียาครับ
โป๊ะเนี่ย
เราปลูกเองอยู่แล้ว
โอ้โห
ฟังเสียง
โอ้
ขอบเนี่ย
ฮะ กรอบขนาดนี้
กรอบ กลิ่นออกมาเลยคุณผู้ชมกลิ่นมันหอมนะครับแตงสดๆอ่ะใครเคยปลูกแตงแล้วแบบเด็ดกินเลยมันจะได้คนละกลิ่นกับที่เราไปซื้อที่ร้านนะ
หอม สุดยอดนะโอ้โหกรอบขนาด
โอ้ย
โอ้โห นักขนาดนี้
อีกช้อนหนึ่งดู
โอ้โห
อันนี้ปลา1 ตัวนะครับดู ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ เอาเตรียมตีเลยครับนี่
จัดข้าวเหนียวเลย คำแรกครับ กุ้ย
เราผิดปลาหลาบไหมนะเมื่อน่าเริ่มเลยกินนะ นี่ อย่างนี้นะเดี๋ยวนะนี่
โอ้ย
โอ้โหหนุ่มน้อย
คำแรก
ก็ถูกมันหอม
ค่อยๆดื่มด่ำรสชาติ กินน้ำลายตามเลยเนี่ย
อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาดอ่ะเท่า
ยาก
จีนปลาเนี่ยมันเหมือนไปอย่างอื่นนะ มันหวานแล้วก็มันมีกลิ่นเครื่องที่เขาใส่เนี่ยหอมหมกเนี่ยมันหอมเข้ากันในขนาดอะ กับนี่นะ นี่
อะไรนะมาหอย
มาหอยปะ นี่
โอ้
โอ้ เนี่ย
เม็ดข้างในเนี่ยมันจะกรึบๆนะ
เนี่ยอันนี้ปวดชอบขนาดไหนนะ
มีความขมหน่อย
เหมาะเอ๊ะหนึ่งวันนี้นะ กำหน่อยเดี๋ยวพอละ ของเส้น
<laughs>
กับหน่อได้ ลิ้นไหม
ปกติกินกับลาบครับ วันนี้เจอกับปลาก่อน
ความเผ็ด สุดยอดแล้ว
คือน้ำลายกินน้ำลาย ลองกับแตงนะเพราะกลิ่นแตงก็แรงมากคุณผู้ชมแตงใหม่ๆนี่กลิ่นมันแรงจริงนะ
เสียงเลยนะ ครับ หวาน
มีรสชาติหวานหอมครับถ้าแตงสดๆนะ มาอีกคำหนึ่งว่าไปละ กินแล้วครับทนไม่ไหวแล้ว
อันนั้นมาลากินนก
มากินนก
เนี่ยเข้าขนาดนี้ เนี่ย
มาครับ
กินทำอย่างเลยเนี่ย อันนี้ขมอันนี้
ลูกใหญ่จะไม่ค่อยขมครับ
สุดยอดวันนี้
มาไม่ไหวแล้วครับ
เอาไป
ข้าวเหนียวครับกุ้ย อุ้ยเนื้อแน่นมากกันเนี่ย
ใช่
อืม อืม อืม
เหนียวนะ
อืม มันหอมปลามันนะ แล้วก็เครื่องที่จี่อ่ะ หัวหอมพวกนี้เข้ากันนะ
ถ้าเป็นปลาถ้าเป็นปลา มัน เหมือนเหนียวอีนะ
อืม
รีดๆหน่อย
อืม
แต่ปลาหลามมันชุดยอดเลยอ่ะมันเผ็ดนะ
ไม่ผิดหวังครับ เนื้อปลามีรสชาติเอกลักษณ์นะ ปลาดาบมั้ง
ปลาดาบ
ปลากระทิงก็อย่างนี้อันเดียวกันมั้ง
ปลากระทิง
ภาคกลางเราเรียกปลากระทิง
โอเค
อืม อันนี้ไม่ค่อยขม เม็ดข้างในหอมๆหน่อยเนาะ
อืมอืม
มัน เม็ดมันอ่ะ
อืม นั่นสิยัง
มันแก่อ่ะ
อืม
เม็ดมัน เคี้ยวโดนนั่นกรึบๆเลย เม็ดมันอ่ะ
เนี่ยเน้นความนี้
ยอดมันก็ไม่ค่อยขมนะ
อืมทางถึงคนมันเนอะ
ครับ เม็ดมันเป็นอย่างนี้ครับ ผักกับแกล้มก็อร่อย น้ำพริกก็อร่อย
อืมเป็นจอดมันเปลี่ยนเหรอ
แกง
กรอบ
กรอบ ลูกใหญ่แต่ไม่แก่นะดูเม็ดไหมอ่ะ
อืมนั่นแหละ
ดูจากเม็ดเลยครับเนี่ย
แล้วผมพักนะครับผมไม่เดี๋ยว ไม่เมียง ถ้าผมรักผมได้
ถ้าแบบว่า ถ้าอยากปลูกขายอ่ะ ยังไม่อยากพ่นยาก็ต้องทำเหมือนโรงเรือนอ่ะเป็นมุ้งเลยเนาะ
อืมนั่นแหละ
กันมาลงแมลง ต้นทุนก็จะสูงราคาก็จะแพงอ่ะนะ
ยังอ่ะ ช่วงไหนทำอย่างก็ยากอ่ะน้ำท่วม
ผักน่าจะแพงนะพ่อ
อืม
ต้นหอมผักชี
ประมาณพัก ความพักกี้ฮะ บอกละหายหมด
แม่
มันออกมาแล้วนะผมตัวคนเน่าไปอ่ะ ได้อ่ะ ยังได้กิน
ถ้าอยากให้แบบว่า ปริมาณมันเพิ่มขึ้นก็ใส่น้ำอ่ะ
ต้องใส่น้ำ
ถ้าเป็นถ้วยเอากุยเลย
อันนี้ลาบเหนียวแล้ว ก็เป็นลาบก็
กินแตงแล้วเมื่อกี้นี่ขมมากเลย
เห็นไหมอ่ะ
กินแตงมัน ออกหวานๆจืดๆนะ
เหมาะ
ปิดท้าย นะรอปิดท้ายก่อนไว้ปิดท้ายพร้อมกัน มันเป็นน้ำพริกปลาปิ้งนะปลาย่างนะแต่เป็นปลาดาบ ไม่ใช่ปลาทั่วไป ปลาดาบธรรมชาติด้วย
เนี่ย ปลาดุก
ขนาดตอนเราไปเจอมันตายแล้วเนาะแต่ใจยังใสอยู่
เนี่ยน้องสาว
เนื้อยังอร่อยอ่ะ
นะ สุดยอด อะไรปลาหลาบต้องทำพิธี เขาจีกิน อร่อยมากแต่มันน้อยมันกินน้อย
ให้เยอะเดี๋ยวอ่องไหมอ่องก็อร่อยนะ
เอา ทำไม่ได้ออกอะ
เอาเลยครับ ปิดท้ายครับ
เถอะ
เหมาะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคุณเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับน้ำพริกปลาหลาบ มันหอมมันสุดยอดเลยลองทำนะครับไทยปลาหลาบนะ
สุดยอด